แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
งานคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานเกิดขึ้นจากน้ำพระทัยอันเปี่ยม ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชปรารภแด่คณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดงานแสดงศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก ใจความของพระราชปรารภมีว่า มีนักเรียนจำนวนมาก ซึ่งมีความประพฤติดี และมีความมานะพยายามศึกษาเล่าเรียนได้ผลดี รวมทั้งมีโรงเรียน ซึ่งจัดการศึกษาดี จนนักเรียนได้รับผลการเรียนดีเป็นส่วนรวม นักเรียนและโรงเรียนที่มีคุณสมบัติดังกล่าว ควรจะได้รับรางวัลพระราชทาน และทรงยินดีที่จะพระราชทานรางวัลให้ โรงเรียนต้นพิกุลได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น และได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐาน พัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน จึงได้พิจารณานักเรียนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้ารับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานในครั้งนี้ โรงเรียนต้นพิกุล เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวัด อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี บนเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สิบแปด ตารางวา ภายใต้การบริหารงานโดย นายมะยะโกะเบอร์แน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวรอกิเยาะอะดอเลาะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สามสิบสอง คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ ห้า คน ครูอัตราจ้าง ห้า คน และบุคลากรอื่น สาม คน จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยหก คน โรงเรียนต้นพิกุล เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และเป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนประชารัฐ
Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we can see it.
กระผมเด็กชายนอฟาน สมะอง กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง โรงเรียนต้นพิกุล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นบุตรของนายอุสมาน สมะอง และนางสาวนุริยะห์ ยาโงะ กระผมเป็นนักเรียนที่มีความขยันหมั่นเพียร มีกิริยามารยาทดี อ่อนน้อมถ่อมตน มีน้ำใจ และเป็นบุคคลที่ผู้อื่นให้การยอมรับ คุณลักษณะพื้นฐานด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ กระผมมีความสามารถด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยอยู่ในระดับดีมาก ใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ ทำให้สามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว ถูกต้อง ซึ่งมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อยู่ในระดับดีมาก มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที มีคะแนนประเมินสูงกว่าระดับประเทศ เป็นผู้นำด้านการอ่านในกิจกรรมสามภาษาวันละคำ ได้รับรางวัลยอดนักอ่านในกิจกรรมแสตมป์แลกดวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านสามัญ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปัจจุบัน มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สามจุ แปดศูนย์ มีทักษะการใช้เทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี เช่น โปรแกรม Canva โปรแกรม CapCut แอปพลิเคชัน Facebook TikTok ในการเผยแพร่ผลงานของตนเอง นำเสนอประวัติและผลงาน ได้รับรางวัลเด็กดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสมาคมสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำเสนอประวัติและผลงาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กและเยาวชนตัวแทนจังหวัดปัตตานี กิจกรรมยังสมาร์ทยังทำดี กระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัดปัตตานี รับรางวัลนักเรียนต้นแบบที่เป็นเลิศทางด้านการศึกษา และการสนับสนุนทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับโอวาทจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และเข้ารับโล่พร้อมเกียรติบัตรจากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ตึกสันติไมตรี คุณลักษณะพื้นฐาน ด้านการมีทักษะการจัดการและการทำงาน กระผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานสูง มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นหัวหน้าห้องตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นผู้นำละหมาดให้กับเพื่อนๆ เป็นประธานสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการวางแผนในการเล่นฟุตบอล สามารถทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมฟุตบอลที่ดี จนได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง ทั้งระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน เห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพที่สุจริต โดยนำเงินรางวัลที่ได้รับจากการแข่งขันรายการต่างๆ นำไปฝากเข้าสมุดบัญชีธนาคารอิสลาม สาขายะรัง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต และยังได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพของโรงเรียน และหน่วยงานภายนอก ซึ่งกระผมได้เห็นคุณค่าของเวลา และสามารถประกอบอาชีพสู่การเป็นพลเมืองดีต่อไป คุณลักษณะพื้นฐาน ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ กระผมมีความรักชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม และกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ สมัครใจและเต็มใจในการช่วยเหลือผู้อื่น เป็นมุสลิมที่ดี ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด และอบายมุขทั้งปวง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตามวัย เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีผลการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ บรรลุตามที่สถานศึกษากำหนด และได้รับผลในระดับดีเยี่ยมทุกปีการศึกษา จนทำให้กระผมได้รับรางวัลเด็กดีศรีพิกุล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ในการเข้าร่วมโครงการวิ่ง Run for ยาตีม โดยรับมอบถ้วยจากนางฟาติเมาะ สาเดียมู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี